สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ ผมกลับมาพบกับช่องอ้ายพาเพลินนะครับอ่ะวันนี้ ผมมี เหรียญ หล่อสมเด็จ ปี หกหนึ่ง มาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับผมเป็นสมเด็จหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณนะครับอำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตร นะครับ ซึ่ง เหรียญนี้นะครับผมก็ ออกเมื่อ วันที่สี่พฤศจิกายนนะครับปี หกหนึ่ง นะครับเวลาเก้านะ เก้าโมงเช้านะครับผมประมาณเก้าโมงเช้านะครับ อ่านี่นะครับตอนที่ออกวัดนะครับผมซึ่งเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่แบบว่าร่วม ทำบุญใส่ซอง นะครับผมซองละร้อยอะไรประมาณนี้นะครับก็จะได้วัตถุมงคลหลวงพ่อหวั่นนะครับซึ่งนะครับ รุ่นนี้นะครับมีประสบการณ์มากเลยนะครับก็มี เอฟ ซี หลายท่านนะครับ ช่วงที่ผมรีวิวไปเมื่อช่วงปีที่แล้วนะครับก็มี เอฟ ซี หลายท่านให้ผมหา นะครับให้ผมหาผมก็ ไม่ได้รับปากนะครับก็เพียงได้แต่ถ้าเกิดผมหาได้ผมก็จะหาให้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าผมหาไม่ได้จริงๆก็คือหาไม่ได้ นะครับก็มี เอฟ ซี สั่งไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับผมแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้ยังติดตามผมอยู่หรือเปล่านะครับเพราะว่า ผมไปได้มาเมื่อวานนี้เองนะครับก็ได้มาจากช่องทางโซเชียล ยูทูบ นะครับก็เป็น ที่รู้จักกันนะครับเขาแบ่งให้มานะครับพอดีเขาหาให้ให้ได้แหละนะครับเขาก็เลยแบ่งให้ผมมานะครับนี่ในกล่องนี้เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูกันเลยนะครับ หลวงพ่อหวั่นนะครับท่าน ได้มรณภาพไปแล้วนะครับแต่วัตถุมงคลของท่านนะครับ ก็ยังมีลูกศิษย์ ยังเช่าหากันอยู่ทุกวันนะครับผมเนื่องจากประสบการณ์นะครับของหลวงพ่อพันของหลวงพ่อหวั่นนะครับผมก็ จะไป หนักอยู่ สายคงกระพันนะครับผมแล้วก็แคล้วคลาดปลอดภัย นะครับในส่วนใหญ่ นะครับส่วนเมตตาก็มีนะครับแต่ส่วนมากประสบการณ์ของหลวงพ่อเนี้ย จะอยู่จะเกี่ยวกับแคล้วคลาดปลอดภัย นะครับ อันดับหนึ่งเลยแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับอันดับรองนี้คงกระพันนะครับ แต่อย่าไปลองกันนะ <laughs> นะครับอย่าไปเที่ยวลองกันนะครับ อ่านี่นะครับผมเดี๋ยวผมจะพามารีวิวนะครับเดี๋ยวมาดูในกล่องกันว่าผมเอามาเพิ่ม กี่เหรียญอ่านี่ ผมก็ติดตัวไว้เหมือนกันนะต้องบอกก่อนเลยนะครับอันนี้ต้องผมก็ติดตัวไว้เหมือนกันนี่ตอนแรกผมอ่ะ มีอยู่องค์หนึ่งนะครับอันนี้มีอันนี้พี่เขาเช่าผมไปนะครับแล้วก็เอามา เอามาเอามาคืนผมนะครับ เอามาคืนผมนะครับผมก็รับเช่าอยู่ที่ อ่าเก้าร้อยบาทอันนี้คือพี่เขาปล่อยคืนมาอันนี้ผมก็เลยรับมานะครับอันนี้ผมรับคืนมานะครับส่วนในกล่องนี้ก็มี อ่าพี่ใน Facebook นะครับเขา เขาปล่อยนะครับเขาปล่อยมานะครับปล่อยแบ่งให้มานะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าสวยขนาดไหนนะครับผมเป็นเนื้อชนวน โบราณนะครับ เป็นเนื้อชนวนโบราณหล่อโบราณนะครับผมเป็นเหรียญหล่อพิมพ์สมเด็จปีหกหนึ่งนะครับ นี่ อันนี้จะเป็น องค์ที่ผมเก็บติดตัวตลอดนะครับอันนี้ผมบอกเลยนะครับว่าคือ ไม่ได้ปล่อยนะก็มี พี เอฟ ซี นะครับมาขอเช่าเยอะมากเลยนะครับผม ให้ราคาโน้นราคานี้นะครับสูงสุดก็ สองพัน นะผมก็ไม่ได้ปล่อย นะครับนี่ เป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับผม ใครจะว่าอะไรยังไงผมไม่ค่อยสนสักเท่าไหร่นะครับ แต่เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเอาไปไหนก็สบายใจนะครับ นี่ แต่เรื่องความปลอดภัยมันก็อยู่ที่ ความไม่ประมาทด้วยเนาะ ควบคู่กันไปนะครับ มีวัตถุมงคลแล้วก็อย่าประมาท นะครับ อย่าประมาทเลยนะครับต้อง อ่าใช้ไปควบคู่ด้วยกันนะครับถึงจะไปไหนนะครับจะไปไหนมาไหนแคล้วคลาดปลอดภัยแน่นอนนะครับขอแค่อย่าประมาทนะครับมีสตินะครับนี่ อ่ะนี่นะครับ คือองค์ที่ผมเก็บติดตัวไว้ตลอดนะครับจะใส่กระเป๋าตลอดผมไม่ได้คล้องนะแต่สายนี่บางทีผมก็มาคล้องบ้างอันนี้ก็จะเป็นตะกรุดหลวงพ่อหวั่นเหมือนกัน นะครับแต่นี่ผมหมดแล้ว นะต้องออกตัวก่อนนะครับรอบที่แล้วนะครับเมื่อปีที่แล้วผมเอามา ทำ วิดีโอลงในช่องทาง YouTube นะ หมดเลยนะครับผมน่าจะมีอยู่ประมาณสิบ นะครับพร้อมสร้อยแบบนี้นะครับพร้อมสร้อยแบบนี้นะครับ ก็หมดไปแล้วนะครับอันนี้เดี๋ยวองค์ที่ผมเก็บไว้ ของผมเองนะครับหลวงพ่อหวั่นนะครับนี่ ด้านหลังจะเป็นรูปหลวงพ่อนะ อ่า นี่อ่ะเดี๋ยวผมพามาดูกันในกล่อง นี่นะครับ อ่านี่นี่โอ้โห คราบเขม่ายังอยู่นะถือว่าเดิมๆมากๆเลยนะครับแต่เหรียญผมเนี่ยเขาว่าเขาไปไปล้างมานะครับนี่ของผมเนี่ยไปล้างมานะครับแต่ผมจะพามาดูแบบคราบเขม่าเดิมๆเลยนะครับนี่ จำนวนการจัดสร้างน่าจะหลักหมื่นนะครับน่าจะหลักหมื่นแต่ตอนนี้ไม่รู้อยู่อยู่ที่ไหนนะครับส่วนมากไปขอชาวบ้านชาวบ้านเขาไม่ให้นะต้องบอกก่อนนะ เนี่ย อ่า ประสบการณ์เยอะมากนะครับ ท่านสามารถ search หาได้เลยนะครับนะครับในช่องทาง YouTube นะครับ search หาเลยประสบการณ์หลวงพ่อวันนะครับผมจะขึ้นมา เอ่อเป็นตับเลยนะครับ จะขึ้นมาเป็นแถวเลยนะครับผมอ่าจะขึ้นมาเป็นแถวเลยนะครับก็จะมีบางช่องนะที่เขาแบบว่าไม่ได้เมคกับชาวบ้านเลยนะครับไม่ได้เตรียมไม่ได้อะไรเลยนะก็คือแบบเออไปสอบถามชาวบ้านเลยเรื่องประสบการณ์นะครับจะมีหลาย อี พี มากตอนนั้นผมดูเพลินเลยนะครับช่วงนั้นผมดูผมน่าจะดูหมดนะครับของของของ ของช่องอะไรสักอย่างผมจำไม่ได้นะเขาจะไปสัมภาษณ์ชาวบ้านเลยนะครับผมว่า ประสบการณ์หลวงพ่อวัน มีอะไรบ้างนะครับเขาจะเข้าไปถามเลยนะครับแล้วชาวบ้านนี่จะ พูด เป็นเสียงเดียวกันหมดเลยนะครับผมว่า บารมีด้วยบารมีหลวงพ่อวันนะครับ วัดคลองคูณ นะครับ อ่านี่เจ็ดรอบ นี่นะครับผมด้านหลังรายละเอียดจะประมาณนี้นะครับ นี่หลวงพ่อวันนะครับวัดคลองคูณจังหวัดพิจิตรนะ มีเลขเจ็ดรอบนะครับผมนี่ คำว่าเจ็ดรอบ เจ็ดรอบผมไม่แน่ใจว่าเจ็ดรอบอะไรนะ <laughs> ผมก็ ศึกษาที่หลังเหมือนกันนะครับผมเพิ่งจะมาศึกษาช่วงปีหกสองนะครับก็หลัง จาก เหรียญนี้ออกแล้วนะครับผมก็เพิ่งจะมาเก็บช่วงปีหกสอง หกสามเหมือนกันนะครับสำหรับหลวงพ่อวันนะครับเป็นกฐินหกหนึ่งส่วนมากหลายท่านจะเรียกกันว่า เป็น สมเด็จกฐินปีหกหนึ่งนะครับ นี่ เห็นไหมครับเขม่า ยังอยู่เลย อ่ะนี่นะครับเป็นเดิมๆเลยนะครับสามารถเอาไปล้างได้แต่ผมไม่แนะนำให้ไปล้างนะครับปล่อยเดิมๆเงี้ยดีสุดนะครับ ปล่อยเดิมๆเงี้ยดีสุด อ่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดแบบ ทีเดียวเลยดีกว่านะจะให้ทุกท่านได้ ดูได้อ่า สัมผัสกันชัดๆนะครับ สัมผัสด้วยตานะไม่สัมผัสด้วยมือนะครับ <laughs> ถ้าสัมผัสด้วยมือนี่ต้องผมแล้วนะแต่สัมผัสด้วยตานี่ต้องผู้ชมนะครับที่อยู่ทางบ้านอ่า ผมได้มาแค่เจ็ดองค์เท่านั้นนะครับ ได้มาแค่เจ็ดเหรียญเท่านั้นนะ อ่ะหมดแล้วนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดอ่ะครบครับ อ่ะแล้วแต่ท่านนะครับจะชอบแบบไหน นี่ ก็ถือว่าเดิมๆเลยนะครับผม ถือว่าเดิมๆสุดๆเลยนะครับ อ่าอันนี้ใส่ถุงมาด้วยขออนุญาตแกะเลยนะครับ อ่ะอันนี้ก็ได้มาจากเขาน่าจะได้มาจากชาวบ้านนะถ้าถ้าเกิด ถ้าเกิดผมเดาไม่ผิดนะได้น่าจะได้มาจากชาวบ้านนะครับไปรับซื้อรับเช่ามานะครับเพราะว่า เมื่อก่อนชาวบ้านเขาก็ได้กันเอ่อเหรียญละร้อยนะครับแต่ปัจจุบันนี้นะครับพันขึ้นนะครับ ตอนนี้ปัจจุบันนี้นะครับตกอยู่องค์ละพันขึ้น นะครับนี่ เลขอาจจะเจือนจางนะครับผมแต่ไม่เป็นผลอะไรเนาะเพราะโดยส่วนมากคนจะ เน้นสมบูรณ์นะครับแต่ถ้าอย่างเงี้ยสมบูรณ์นะครับสมบูรณ์ดีเลยนะครับ อ่านี่นะครับ บางองค์บางเหรียญอาจจะมีตามดบ้างนะครับเพราะว่าเป็นเหรียญหล่อนะครับ เหรียญหล่อทำได้แบบนี้ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับผมถือว่าให้เต็มร้อยเลยนะครับ นี่ อันนี้เป็นเหรียญหล่อนะครับผมไม่ใช่แบบแบบแบบปั๊มนะ ไม่ใช่แบบปั๊มนะครับนี่ เป็นการหล่อนะครับ อ่า กล่องครบถือว่าสมบูรณ์นะครับ แต่อันนี้กล่องหาย <laughs> เออกล่องหายนะครับ อ่ะนี่นะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูกันแบบนี้แล้วกันนะครับ นี่ คราบยังอยู่เลยนะ อ่ะนี่นะครับ นี่ สมเด็จหลวงพ่อหวั่นนะครับผม รับกันแท้นะครับผม บางท่านก็บอกว่ามีเก๊ออกมาแล้วนะต้องระวังกันด้วยนะครับผม ต้องระวังกันด้วยนะครับตัวหนังสือต้องคมชัดนะ ต้องคมชัดนะครับต้องลึกนะ ให้สังเกตตัวหนังสือนะครับต้องแบบ ต้องปั๊มอ่าไม่ใช่ปั๊มสิ ต้องหล่อลึกอย่างเงี้ยนะครับ อ่านี่นะครับ อ่าผมมีกล้องไว้ทำไมเนี่ย <laughs> เออ อ่ะนี่นะครับผมปั๊บนี่นะครับ โอ้โหคราบเขม่านะครับนี่ ต้องเซาะร่องลึกอย่างนี้เลยนะครับผม นี่นะครับ อ่านะครับมีเลเซอร์ด้วยนะครับ laser code นะครับ อ่ะ ถ้าเกิดใครยังไม่มีนะครับผมเอาไป เป็นตัวอย่างได้นะครับนี่ นี่นะครับ อ่ะนี่นะครับ ให้ดูเป็นตัวอย่างคร่าวๆนะครับผม ตอนนี้เริ่มหาตอนนี้หายากไม่ใช่เริ่มหายากนะตอนนี้หายากแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าพูดในช่วงปี ช่วงปีหกสอง หกสามเนี่ยอันนั้นยังเป็นช่วงที่แบบว่ายังพูดกันอยู่ว่า เริ่มหายากนะครับแต่ปัจจุบันนี้หายาก นะครับ ปัจจุบันนี้หายาก อ่ะนี่นะครับเขม่านะครับดำๆนะครับ สามารถเอาไปล้างได้แบบนี้นะครับ อันนี้คือเจ้าของเดิมเขาล้างมานะครับ แต่พอล้างมาราคาก็จะตกหน่อยหนึ่งนะครับ <laughs> ราคาก็จะตกนะครับ อันนี้คือ คราบเดิมเลยนะครับ นี่ อ่านี่นะ อ่า อ่ะองค์ที่สาม อันนี้องค์ที่ผมรับ เช่าพี่ที่บริษัทมานะครับอันนี้เป็นพี่ที่โรงงานเอง ไม่ใช่ที่อื่นไกลนะครับ นี่นะครับ นี่ สำหรับ เอฟ ซี นะครับปีที่แล้วปีก่อนเนาะปีที่ปีหกสี่แล้วกันมั้งที่ผมเอาลงคลิปนะครับน่าจะเป็นปีหกสี่ที่ผมลงคลิปไป นะครับ อ่าท่านใดนะครับผมที่จะปล่อยคืนก็สามารถปล่อยได้นะอันนี้ ถ้าเป็นสมเด็จนะครับวัตถุมงคลนะครับที่เป็นวัตถุมงคลหลวงพ่อหวั่นนะครับผมอันนี้ถ้าเป็นสมเด็จแบบนี้นะครับสภาพแบบนี้นะสมบูรณ์สมบูรณ์แบบนี้นะครับผมรับนะครับผมรับเช่าคืนนะครับ นี่ อ่า ถ้าเกิดใครมีนะครับรับเช่าคืนนะนี่ อ่ะอันนี้ถือว่า สุดๆเลยนี่ อ๋อเขม่าขาวด้วยนะ สวยงามนะครับนี่นะครับ นี่ ผมไม่แน่ใจว่ามีกี่บล็อกนะผมไม่ทราบจริงๆนะครับต้องถามผู้รู้ผู้รู้เขาจะเขาเขาจะรู้อยู่ว่า เอ่อจะมีหลายบล็อกนะครับบางทีก็บล็อกวงเดือนมีขีดมีติ่งตรงใต้รักแร้ มีนะครับผม มีนะครับ นี่ จะมีหลายบล็อก อ่า ครับเขม่าขาวผมมีแค่องค์เดียวเองนะ ใครอยากได้ก็ติดต่อมาได้นะครับ แบ่งกันบูชานะครับผม แต่ถ้าเกิดจะคืนก็ กลับมาสภาพสมบูรณ์ด้วยนะครับ <laughs> นะ ทางที่ดีนะครับเอาไปเลี่ยมนะครับ เอาไปเลี่ยมกรอบ นะครับ นี่นะครับ นี่ โคตรชัดเจนเลยนะครับ พามาดูนะครับผม ที่หลายๆท่าน อยากได้กัน นะครับที่อยากได้กันนะครับ อ่ะนี่นะครับ อ่ะนี่นะ แต่ละเนื้อจะแตกต่างกันไปนะครับผมเพราะว่าเป็นเนื้อชนวนรวมมวลสารนะครับที่จะเอามาหลอมแล้วก็ หล่อนะครับเป็น สมเด็จ แบบนี้นะครับ แต่หล่อได้ชัดเจนมากนะหล่อได้สวยและเนียนมากลองดูสิ นี่นะครับ สำหรับคนที่เคยทำงานหล่อหรือว่าเกี่ยวกับ หล่อเหล็กหล่ออะไรเงี้ยนะครับจะจะจะรู้ดีนะครับการหล่อนี่จะให้เนียบยากนะครับ เนียบยาก นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญที่หล่อเหมือนกันนะครับ อ่านี่นะครับเดี๋ยวขออนุญาต ออกมานะครับเรียงสวยๆนะครับผมเดี๋ยวจะถ่ายรูป จะจะถ่ายรูปเก็บไว้นะครับ นานๆจะได้มาแบบนี้นะครับ <laughs> เออ นานๆจะได้มาแบบนี้นะครับอันนี้คือกล่องนะนี่ กล่องสภาพค่อนข้างสมบูรณ์เลยนะครับ อันนี้องค์นี้ต้องบอกก่อนนะเดี๋ยวมีหลายท่านเข้ามาถามอีกนะ <laughs> เดี๋ยวจะมีเอ่อ พี พี เอฟ ซี มาหักคอผม <laughs> ปล่อยไม่ปล่อยจะปล่อยไม่ปล่อยนะ สรุปเลยอันนี้ผมไม่ปล่อยนะครับผมอันนี้ก็มีหลายท่านถามกันมาเยอะ นะครับอันนี้ผมพกอันนี้คือพกประจำกายเลยนะครับ องค์นี้พกตลอดเลยนะครับไม่ว่าจะ ไปไหนนะครับล่องเหนือขึ้นใต้ขึ้นใต้ล่องเหนือนะครับลงน้ำลงเรือนะครับเนี่ยองค์นี้ผมพกตลอด นะครับ พกตลอดนะอ่ะนี่นะครับก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ปี นั้นผมก็พูดอย่างนี้แหละนะครับ ถ้าเกิดใครมีก็มาปล่อยนะครับสุดท้ายก็เงียบกริบเลยนะครับ สุดท้ายก็เงียบกริบนะครับ นี่นะครับ นี่ สวยนะครับ อ่า นี่นะครับ นี่นะครับเดิมๆเลยนะครับผมนี่ เดิมๆเลย องค์นี้น่าน่าจะแพงเพราะว่าถ้าเกิดว่า ผมจะมีแบบองค์หนึ่งอะ เทียบถ้าเป็นออกสีทองทองเนี้ยจะแพงนะครับ จะเล่นกันแพง ถ้าแบบนี้จะแพง อ่ะแบบนี้ก็จะธรรมดานะครับ แบบนี้จะธรรมดา สีทองหน้าผมน่าจะได้มา น่าจะได้องค์เดียวนะครับ ก็คือองค์นี้นะครับ ออกออกออกทองทองนะครับออกสีทองทอง อันนี้จะแพงหน่อย นี่ สีทองเขาเรียกน้ำทองหรืออะไรนี่แหละผมก็เรียกไม่ถูกนะครับ นะถ้าเกิดว่าใครมีความรู้หรืออะไรนะครับผมก็สามารถ คอมเมนต์มาได้นะครับผม ผมมีสองเหรียญผมมีห้าเหรียญอะไรเงี้ยก็สามารถ ทักทายกันได้นะครับผม เปิดให้คอมเมนต์กันได้ทุกคนนะครับ ยกเว้นยกยกเว้นนะยกเว้นคอมเมนต์ที่แบบดราม่านะครับ ผมบล็อกทันทีเลย นะครับ เพราะดราม่านี่คือมันไม่มีประโยชน์ อะไรกับชีวิตผมนะ <laughs> นะครับขำๆนะครับขำๆนะครับ แต่สามารถคอมเมนต์ได้นะครับทักทายกันได้นะครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะอะไรเงี้ยก็สามารถทักทายกันได้นะครับช่องอ้ายพาเพลินนะครับเป็น กันเองกันเองนะครับลูกทุ่งลูกทุ่งนะครับผมไม่มีอะไรมากเลยนะครับสามารถเข้ามาสอบถามราคาก่อนได้นะครับ ถ้าเกิดไม่พอใจราคาก็ อ่า ก็ไม่เอานะไม่ต้องเช่านะครับแค่นั้นเองนะครับมาถามราคาเฉยๆนะ มาถามราคากันเฉยๆนิ่งๆนะครับผม ถ้าถูกใจนะครับผมก็เช่านะครับไม่ถูกใจก็ เอาไว้ก่อนแค่นั้นเอง นะครับผมสำหรับช่องอ้ายพาเพลินนะครับนี่โอ้โหเหรียญ ปีหกหนึ่งหกสองหกหนึ่งหกสองหกสามหกสี่หกห้าห้าปีนะ นี่ เหรียญห้าปีนะครับ อยากให้ถึงสักสิบปีสักทีนะครับผม ถ้าสิบปีนี่จะขนาดไหนนะครับอ่ะอันนี้เป็นคราบเขม่าขาวนะครับ มีแค่องค์เดียวนะครับผมเขม่าขาวมีแค่องค์เดียวนานๆจะเจอนะครับแบบเนี้ย จะนานๆจะเจอส่วนมากจะเจอเขม่าดำซะส่วนใหญ่ นะครับนี่ส่วนมากจะเจอเขม่าดำส่วนใหญ่ส่วนมากเลยนะครับจะเจอเขม่าดำนะครับ อันนี้เป็นลายมือนะ น่าจะเป็นผู้อ่าผู้สร้างนะครับ นี่ อ่าแต่ไม่มีผลอะไรนะครับ เพราะถ้าเกิดลงตอนนี้แย่งกันเลยนะพันหนึ่งนี่ลงในกลุ่มนี่โอ้โห แย่งเช่ากันเลยนะ ถ้าเป็นในกลุ่มของกลุ่มเฉพาะนะครับผมถ้าเป็นกลุ่มเฉพาะ แย่งกันเลยนะครับถ้าพันหนึ่งนะครับแต่อันนี้นะครับสำหรับท่านที่เป็น เอฟ ซี ผมนะครับ ไม่ถึงพันอ่าไม่ถึงพันนะแบ่งให้ไม่ถึงพันนะครับเพราะว่าผมก็ตั้งราคาที่ผมสามารถที่จะดึงคืนมาได้ด้วยนะครับผมสำหรับรุ่นนี้นะครับโอเคก็พามาชมประมาณนี้เนาะวัตถุมงคลอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่เป็นของหลวงพ่อของหลวงพ่อหวันที่ท่านได้จัดสร้างไว้นะครับให้กับลูกศิษย์นะครับไว้ ไว้ครอบครองกันนะครับเพื่อที่จะไปไหนมาไหนนะครับแคล้วคลาดปลอดภัย นะครับผม ก็อย่างที่ผมบอกนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยก็ควบคู่กับการไม่ประมาทด้วยนะครับผมต้องใช้ไปควบคู่กับวัตถุมงคลด้วยนะครับ แล้วก็จงคิดดีทำดีเท่านั้นนะครับผม สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองท่านแน่นอนนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้คำพูดคำจาใดนะครับที่ ไม่สุภาพนะครับก็ต้องขอกราบขออภัยด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องอ้ายพาเพลินด้วยนะครับสวัสดีครับ